อ้าวสวัสดีลูกพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เสื้อสวยเนี่ย
<laughs> สวยแต่เสื้อนะ เอ้า สวัสดี เอฟ ซี ครับ แล้วก็ สวัสดีไปยังพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็มารีวิวรถดำครับ ของเสี่ยจิ้งคุณทรัพย์สร้างสรรค์ครับผม รถดำคันนี้นี่สุดจัดเลยทีเดียวครับ เรียกว่า จัดเต็มมาตั้งแต่ กระจังหน้า มีหมวกมีนาซาครบครับผมคันนี้ isuzu โรโบคอปนะครับ ก็สำหรับ คันนี้ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ก็มาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม ก็ฤดูกาลนี้นี่รถหายากครับผม รถหายาก ก็สำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังมองมองอยู่ครับ คันนี้คัสซีนอกครับผมคัสซีนอก คัสซีนอก เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ รถใช้งานปกติครับผมแล้วก็ กระบอกอะไรไม่มีเยิ้มเลยครับคันนี้ไม่มีเยิ้มครับ เดี๋ยวจะสอบถาม เจ้าของรถก่อนว่า จะขายเท่าไหร่นะครับ อ่ะพาดูบอดี้ก่อนเออรับเครื่องหน่อยอ้าวเป็นยังไงพี่รถนี้คันนี้ออกมานานยัง
สองปีเข้าปีที่สาม
เข้าปีที่สามจากอูอะไร
ปูรัตดารัตประดับยนต์
นี่ครับ เป็นไรถึงอยากขายครับพี่คันนี้
อยากขายเฉยๆ
อยากขาย
จะสร้างบ้านเอาเงินสร้างบ้าน
จะสร้างบ้านเนาะ ก็ก็คือใครสนใจก็มามาพูดคุยมา
สอบถามได้
สอบถามราคากันได้ครับช่วงนี้ก็จริงๆแล้วช่วงนี้งานนะ
อู้นี่ไงปากบอยตรงนี้อีก
เออ
ไม่รู้จะกี่เที่ยวแล้วนี่
รถดำมาขาดตลาดเลยครับ
ตอนนี้วิ่งสองคัน
นี่วิ่งวิ่งสองคันนี่ตรงนี้นี่ครับ เออเอา
เอายาใครมาไหม
ก็ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับตัวนี้คือเป็นเครื่องอะไรกิสุ
อีซูซุหกหก เอชเค
หกเอช เค หก เอช เค วันไหม
ลองดู
หก เอช เคเฉยๆเนาะเอาเดี๋ยวดูเครื่องหน่อย
ดูไหม ดูดูตรงไหนเลยนะ
เดี๋ยวดู หก เอช เค ครับผม ดีครับ เครื่องยนต์ isuzu หก เอช เค
เขามาเร็วใช่
คอมเร็วใช่ไหมนี่ อ๋อ
เอ เค หนึ่งครับ
หก เอช เค วันนะครับใช่ใช่ อ๋อนี่ ตัวนี้แหละที่กระใสรถเกี่ยวใช่ไหม ของเกษตรนะ
ไม่ยังไม่เคยเห็นของเกษตรเลย
อ่าหกหก เอช เค วัน หกใช่ไหม
ใช่
นี่ครับตัวนี้ ก็มีเทอร์โบด้วยไหม
โบฝั่งนู้น
เทอร์โบอยู่ฝั่งนู้นครับแต่ว่ามีเทอร์โบด้วยครับ
โบใหญ่มาก โบใหญ่จริงๆ
เทอร์โบ เนาะ นี่ครับ <coughs> เอ่อเครื่องใหม่
<laughs>
มามาอย่างนี้เลยทั้งคัสซีทั้งเครื่องเนาะ
ทั้งทีทั้งหัวฝั่งนั้น
เอ่อคัสซีนี่ของนอกเลย
นอกครับของนอก
นอกครับ ก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่
ของทะเบียนแปดสิบเจ็ด
อ๋อตัวนี้ตอนตอนตอนนี้คือรถยังเป็นอินวอยอยู่ใช่ไหม
ใช่ยังไว้
อ๋อแต่ว่าสามารถไปต่อทะเบียนได้
ได้ได้
หรือว่าจะซื้อพร้อมต่อ
ใช่อินไว้ก็ได้
เอาจะถ้าเฉพาะอินวอยราคาเท่าไหร่
หกเจ็ด
หกแสนเจ็ดเนาะ
หกแสนเจ็ด
เอาหกแสนเจ็ดถ้าถ้าพร้อมทะเบียนล่ะ
แปดแสนเจ็ด
แปดแสนเจ็ดครับผม
ไอ้สองแสนค่าทะเบียน
อ่าแปดแสนเจ็ดแล้วก็ อะไรนะ อันนี้บวกเลยใช่ไหม
บวกแล้วพร้อมทะเบียนเนี่ยแปดแสนเจ็ด
อ๋อแปดแสนเจ็ดคือพร้อมทะเบียนเรียบร้อยครับผม
พร้อม พร้อมเลยอะ
ทำไมถึงออกมาไม่ไม่ไม่ไปจดทะเบียนพี่
นั่นเลยอยากมาลองอันนี้ครับคือ ยังไม่มีเงินตอนซื้อน่ะ
อ๋อก็คือว่า
คืออยากซื้อสด
ยังยังไม่มีเงิน
อ่าอยากซื้อสด
อ่ะคันนี้ซื้อสดเลยใช่ไหมซื้อซื้อเงินสดครับผม
ซื้อสดมาเลยครับอยากสดมาเลยไงครับ
โรโบคอปคันนี้ซื้อเงินสดครับ
คือเราซื้อสดมาไงเราก็เลยเออเอามา สดเลยอยากไม่อยากผ่อน
อ๋อนี่ครับถ้า
เราก็ไม่ได้วิ่งไปไหนอยู่แถวบ้าน
อ่า คือถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นี่ต้องต้องต้อง ต้องซื้อ
ต้องเอาพร้อมทะเบียน
ต้องพร้อมทะเบียนใช่ใช่ต้องซื้อพร้อมทะเบียนเนาะแต่ถ้าซื้ออินวอยไม่ได้ครับเว้นแต่ว่าซื้อเงินสดด้วยกันนี่แหละ
ซื้อสด ใช่ไทยอินวอยซื้อสด
อ่าถึงจะเอาตัวนี้ไปได้ครับผม เดี๋ยวมาดูคัสซีครับผมคัสซีนี่ยังแหม ของใหม่ก็
อันนี้ก็ใหญ่พิเศษครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใหญ่พิเศษนะลองสังเกตดูนะคันอื่นนะ
อ๋อ อ่าอ่า นี่ครับ
ฝา
มากับตัวนี้ด้วยเอ้า
ฝาครอบนี่ซื้อซื้อเพิ่มนะนี่ <laughs> ผมเพิ่มเองซื้อเอง
ซื้อเพิ่มใช่ไหมนี่ โอ้มีฝาครอบของฮีโน่นอกเลยนะนี่
ของนอกนะฮะนี่ ของนอกครับของแท้เลยครับ
แท้เลยครับ สีจริงนี่ เดี๋ยวว่างานเยอะไม่ว่าจะรถเกี่ยวรถด้วยครับหลายทางเหลือเกิน
หลายทางครับหลายทาง
อืม มาดูกระบะครับ
อันนี้ก็ใหญ่พิเศษนะ
เหรอ
นี่ วางไว้จากนั้นเลยบางบางคันจะเล็กนะเราสังเกตดูนะ
อ๋อ เออโอ้โหหนาเนาะ
หนาครับหนา
แบบอืม
ถ้าติดแล้วยกคนเดียวไม่ไหวต้องช่วยกันยก
นี่ครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ประกาศขายนะครับคันนี้เพราะว่าเจ้าของก็ยังรักรถอยู่ครับเพียงแต่ว่า
ไม่เคยกัน ใช่ถูกต้องยังไม่อยากขาย
เนาะ เออยังไม่อยากขายเราเจ้าของ
ถ้าใครสนใจก็
เจ้าของก็ยังมี YouTube ของตัวเองนะครับช่อง คุณทรัพย์สร้างสรรค์นะครับนี่ครับ แต่ว่าใจเจ้าของนี่ไม่อยากขายเท่าไหร่ แต่ก็อ่ะฮะ
อยากได้บ้าง
แต่ว่าอยากได้บ้านได้อะไรก็อยากจะเปลี่ยน รสชาติบ้างครับนี่คือโรโบคอป ตัวนี้น่าจะเป็น ใหม่ล่าสุดมั้งเนาะไดอิสุ
ของอีซูน่าจะใหม่ล่าสุด
ตัวนี้ครับ ดูเอ่อ body ภายนอกภายในแล้วก็ยัง ยังกิ๊กอยู่เลยครับผมนะ นี่ มาดูฝั่งนี้ โอ้แตรนี่ มามาเดิมๆไม่แตรนี่
ซื้อเมื่อกี้เองครับ
แตรเพิ่งใส่อีก
ใช่ครับ
อืม นี่ครับผม โอ้โห ตัวนี้นี่
อันนี้ก็ซื้อใส่เองครับมันมีเสียงถอยเนาะ มี
เสียงทอยใส่ด้วย
เสียงถอยใส่เองอันนี้ก็ซื้อใส่เองฝาครอบ
อ่า อ่า
ครับ
โอ้ เอาไปนี่จบเลยครับ ไม่ต้องแต่งอะไรมากแล้ว นี่ครับ ไม่มีเยิ้มเลย เครื่องก็ไม่มีเยิ้มเนาะอู้
ตรงนั้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ป้าโบนี่
อันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อสองวันที่แล้ว
อืม
มันก็เลยหกเทหก
อ๋อ เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป
ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อืม โอ้โห ดูโบใหญ่มากเลย โบมากกับเครื่องเลยมั้งเนี่ยเนาะ
ครับเป็นนี้แหละรุ่นนี้
เออ
จะเป็นของฮีโน่นี่จะเล็กๆนะ
เออ
ไปดูของ <laughs> โคตรใหญ่
อันนี้คือเครื่อง หก เอช เค วัน ครับ
หกสูบ
หกสูบครับผมหกสูบ
มันจะมีซี เอช เค มันจะเป็นสี่สูบ
ประหยัดน้ำมันไหมพี่
เท่าร้อยเก้าห้าเป๊ะเลยครับ
เหรอ อ๋อนี่
คือมันอยู่ที่เรา remap ด้วยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คอมมาเร็ว
ใช่ความเร็ว เราจะ remap ให้
อืม
แรงกว่านี้ก็ได้ เปลืองน้ำมันกว่านี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยได้นะ ให้มันกินเยอะกินน้อยอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเรือ
พวกนี้มันจะอยู่ที่การ remap
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่
นี่ครับ แท้เลยครับนี่ มาทั้งเซ็ตเลยนี่
ครับ
ฝาครอบนี่ โอ้ อันนี้ไปใส่อย่างของรถผมได้ไหมนี่
อะไรนะ
ถ้าไปใส่รถผมได้ไหมนี่
ได้
เออ สวยสวย เอาเดี๋ยวเอาหัวลงเดี๋ยวดูภายในครับผม สุดท้ายแล้ว ท่านใดสนใจก็รีบครับผมช่วงนี้ เห็นว่าทักมาหลายคนเลยอยากจะเห็นโรโบคอปคันนี้ ต้องการที่จะขายครับ นี่ครับ สองสี่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในครับ โอ้เลดครับเลดแท้ครับเลด ภายในครับ นี่ เดิมๆเลยนะพี่
เพื่อนนะฮะเดินเดิมเลยครับเดิมเดิมเลยครับ
เดิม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 รถใช้งาน ปกติ โอ้โห
คือ ธรรมดาให้ลูกน้องขับตอนนี้มาขับเองครับ
อ๋อ นี่ครับ นี่ <coughs> เดี๋ยวมาดูครับ ดูภายในครับ อู้ภายในสวยมากครับ เดี๋ยวดูชั่วโมงก่อน กี่ชั่วโมงพี่นี่เก้าหมื่นบ่
เก้าแสน
เก้าแสน ดีครับชั่วโมงการทำงานนะครับ
ตอนมามันก็เก้าแสนแล้วครับ
อ๋อตอนมาก็เก้าแสนแล้ว แต่ว่าภายในเนี่ยโอ้กิ๊กเลย มีจอมาด้วยจอเครื่องเสียงนี่ใช้ได้เนาะ
เสียงพอดีสายช็อต
สายมันช็อตเอา
ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่อยู่
ไปไป ซ่อมนะครับ ดูเกียร์นี่เป็น โอ้โห เหมือนที่จับดาบซามูไรนี่ครับ เกียร์ ภายในก็
เดิมๆแล้วไม่ทำอะไรเลย
แบบเดิมๆครับ เดิมๆเลยแบบนี้เลยครับ
เดิมๆเลยครับไม่มีอะไร
มาดูครับช่วงบน นี่ครับ อือหือ สวยครับโรโบคอปสวย ภายในกว้าง
เบาะเบาะอย่างเดิมเลยครับเบาะมาจากนอกไหมเนี่ย
เบาะเดิม เบาะไฟฟ้าไหมนี่
เบาะ
ลมไหม
เบาะลมครับเบาะลม
เบาะลมครับ เบาะลมนะครับ นิ่มเลย นี่ครับ
เบาะยังเป็นของนอกเลยแบบ ไม่ได้นี่เลย
นี่นะ
ดูดูผ้าเบาะอ่ะเป็นเบาะนอกนะ
โอ้ ใช่ใช่ของนอกเลยอ่ะเบาะ นี่ครับ เดี๋ยวฟังเสียงภายในครับผม
มัน
ต้องเหยียบคลัตช์ไหมนี่ โอ้ ตัวหนังสือญี่ปุ่นเลยนี่ โอ้ ไปตามขาเลยครับ แหมเสียงโบกจิ๊บเลยครับ
เสียงโบกเสียงโบกท่อเดิมนะท่อไม่ยังยัง
เออ นี่ครับผม นี่ครับ เอา ฝากรถดำของ ทีมงานคุณทรัพย์สร้างสรรค์ไว้ด้วยครับ โรโบคอปสองสี่ศูนย์คันนี้ครับ ก็
ฮัลโหล
สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมคันนี้ ถ้าอินถ้าอินวอยพี่เท่าไหร่นะหก
หกเจ็ด
หกแสนเจ็ดครับ ถ้า ถ้าพร้อมทะเบียนก็อยู่ที่ ถ้าพร้อมทะเบียนก็อยู่ที่แปดสิบเจ็ดนะครับ ดีครับ เดิมๆครับเดิมๆนี่ครับ อ่ะยังไงก็ต้อง ฝาก เอ่อ เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube นะครับ ที่กำลังมองมองรถดำอยู่ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผมที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผม เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมทักมานะครับ เอาราคามาพูดคุย พอพูดคุยพอต่อรองได้ไหม เอาต่อรองกันได้ครับ ยังไงก็ มาดูก่อนนะครับ มาดูรถก่อนก็ค่อย อ่า ว่ากันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ เสี่ยนุ้ยดัมซิ่งไทยแลนด์แล้วก็ YouTube คุณทรัพย์สร้างสรรค์ด้วยครับ นี่ครับ เสียจริงครับผมก็ พี่น้องร่วม เอ่อ ช่องด้วยกันนะครับ <laughs> ยูทูบเบอร์ด้วยกันนี่ครับเอายังไงก็ฝากฝากกันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ